ถ้าหากว่าราชบุตรแสงคำเมืองไม่ทำ เธอก็ต้องตาย นี่ครับจำเป็น ต้องขี่ม้า รากเมียรักครับ เพราะทหารก็คอยจับจ้องอยู่แล้วครับ นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ
เรารู้แล้ว
ข้าพี่ว่า
ใจเย็นก่อน เรารู้แล้ว พี่ขอโทษ
มึงรออะไรอยู่ไม่เห็นหรือไง
ตายแล้วครับ มาแล้วครับทางด้านเจ้าไพร เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่เฉย เฮ้ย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 พ่อไม่โขนเหรอเฮ้ยอะฮะ
เออ
พ่อไม่โขนเหรอ
เป็นไร
โอ้โหอะไรเนี่ยขาวเนี่ย
อ๋อ ทำไมผมงอกกูเอง
เฮ้ย
เฮ้ย นี่มึงอะไรเนี่ย นี่มึงบุกเข้ามาภายในวังของกู
ทำไม
เอามีดมาจ่อหลังกู มึงรู้ไหมกูเป็นใคร
เป็นใครไม่สำคัญหรอกจุดประสงค์ที่มาวันนี้ต้องการพบตัวไอ้แสงคำเมือง มันพาผู้หญิงมาคนหนึ่งที่นามว่าพิเพลินตอนนี้อยู่ไหนวะ
โอ้โห นี่มึงมาหาไอ้พิงเพลินอย่างนั้นเหรอ
พิเพลิน
พิษ พิษ
ไม่ค่อยจำพิง
พิงพิงพิงไหน
นี่ พิงกี้เหรอ
นี่ไงพิงชมพูเลยเอาชมพูไปเลย
พิงเนี่ยติดอีพิงมากเนี่ย น้องกูชื่อพิเพลิน
มึงตีกูขนาดนี้กูคงจำได้หรอก
อยู่ที่ไหน
มึงเห็นไหมว่านู่น ฝุ่นตลบอบอวน กูบอกให้แสงคำเมืองลูกชายกู ขี่ม้า ลากตัวกลับไปคืนพ่อมึงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย แล้วมึงรู้ไหม ว่าพี่เพลินมันตั้งท้องอยู่อ่ะก็รู้
ก็รู้แล้ว
โอ้โห
ได้
รู้นี่ทำไอ้ชาติชั่วเฮ้ย
เอาเลยครับ
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยไปทำหน้า
เสียงดัง นั่งลง ตั้งขาทำไมตั้งขาทำไม
หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่มึงรู้ไหมกูใครเฮ้ย
ห้ามพูด ไม่ถามอย่าเสือกพูด
นี่กูผานองนะ
อะไรผ่านเอาผ่านน้องเฮ้ยพ่อเขา
หาโนคือใคร
พ่อมึงพ่อใครมึงพ่อใคร
กูนี่แหละผานอง
เป็นพ่อแสงคำเมือง
เออดิวะ
โอ้ยชาติชั่ว
ลูกมึงอะทำน้องเขาท้องแล้วก็ทำเด็กกูท้องด้วย
ชีวิตนี้ต้องอยู่ตัวคนเดียว นกก็หนีมึงไปแล้ว ไม่มีอะไรอยู่กับมึงแน่ เฮ้ย กูชื่อวายภัย
กูอยู่คนเดียวจนชินแล้ว
เป็นลูก โอ้เรียกร้องความสนใจเหรอ
มึงมีอะไรว่ามา เอาไหม
ก็หนี
มึงรู้กูเป็นใครเนี่ยจะบอกให้
มอไซค์ก็จะพัง ที่นอนก็พัง ประตูลูกบิดก็พัง บ้านมึง
ไม่มีอะไรดีเลย
ปีชงแล้วมั้งมึงเนี่ย
กูว่าอีกหน่อยกูคงความจำเสื่อม
กูนามว่าไอ้ไผ่เป็นลูกพ่อขุนวิชัยกับแม่เฟื่องฟ้า
เอ้า
เฮ้ย
ยืนทำไมยืนทำไม ไปสั่งนั่งยืน
ห้ามยืน
กำลังจะพูดไง
ตา
ว่าถ้าอย่างนั้น
ทำไม กูเป็นใคร
นี่เจ้าก็เป็นลูกของมิชัย
เออ
เป็นลูกของเฟื่องฟ้า
ถูกต้อง
น้องสาวของเราเองโอ้โห หลานลูก
เฮ้ยยืนอีกแล้ว
น่ะยืนทำไมยืนทำไมเนี่ยยืนทำไมฮะ
ยืนอีกแล้ว กูไม่มีลุงอย่างมึงแน่ มึงทำน้องกูเจ็บ
ขามึงจะตั้งขาจะตั้ง
ไอ้ก้อย
เรื่องมากเหลือเกิน
ทิ้งไม้วางไม้พอจะพูดแล้วก็หยุด
มันทรมานพี่เพลิน มึงไปเอาม้ามาหนึ่งตัวเชือกหนึ่งเส้น
ไม่เอาเดี๋ยวตำรวจจับ
ไม่จับ
ม้าต้องสี่ขานะ
ม้าอะไรอ่ะ
ม้าไง
ม้าขี่
โอ้ย อะไร
ทำไม
มึงงองแงอะไร
แรงไม่มีแล้ว
มึงอะ
ไปเอาม้ามา เอาม้ามาหนึ่งตัวเชือกเพียงหนึ่งเส้น
เอามาทำไมล่ะลูกตัวเดียว
อ้าวกูจะขี่ม้าล่ามึงอย่าไปหาพ่อกูที่บ้านทุ่งทองกวาว
เฮ้ยไม่เอา
ทำไมไม่เอาอ่ะฮะมึงยังล่าน้องกูได้เลย รอนี่ก่อนไอ้กล้วย นำม้ามา นี่
มาแล้วครับ
มึงดูเพื่อนกู ขี่ม้ามาให้กูกล้วย นี่ ตีสองจะถึงกูไหม โอ้โหม้าตัวนี้ขามันเจาะดีเว้ย
จังหวะเป๊ะเลยนะมึง
มา เดี๋ยวกูขึ้นม้าก่อน
แล้วเจ้าไผ่ ก็สั่งให้เจ้ากล้วยครับ
เฮ้ย
เอาเชือกผูกคอขานลงครับ
มา ดีนะเหรอ
แล้วขี่ม้าลากไป
อ๋อจับไว้เหรอมึงจับไว้เหรอ รู้มากเหรอมึงอ่ะ เฮ้ยไอ้กล้วย พอมัน อ๋อ ไอ้ชาติชั่ว เฮ้ยมึงจริงเหรอจริงเหรอ มาตามมา มึง อ้าวเฮ้
ส่วนด้านแสนคำเมือง นะครับก็จุดกระชากนะครับมาพิเพลิน หญิงคนรักนะครับ ก็มีฐานที่เป็นใบคอยติดตามครับ
เอ๊ะ
เป็นอะไรหรือเปล่า พี่เพลิน
ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
เฮ้ยมานี่
ส่วนทางด้านนี้เจ้าไพรครับ
เฮ้ย
โอ้โห
กูแล้ว ทันกูแล้วกู เล่นกูเหรอเล่นกูเหรอ
แหม่ครับมาพบกับแสงคำเมือง
เฮ้ย
มองเห็นองค์พระบิดา
พี่บิดา พี่บิดาลูก
เฮ้ย
ช่วยเพลินด้วย
หุบปาก
ไอ้ไพร มึงปล่อยพ่อกูเดี๋ยวนี้นะ
ปล่อยน้องก่อนสิวะพี่เพิ่น
ปล่อยพ่อกูเดี๋ยวนี้
ปล่อยน้องกู
ถ้ามึงไม่ปล่อยพ่อกูกูจะฆ่าพี่เพลินน้องสาวมึงเดี๋ยวนี้
เอาเลย มึงกล้าฆ่าเอาสิวะ ถ้าจะฆ่าเมียให้ลงคอในท้องกับลูกมึงมึงฆ่าเลย
เอาแล้ว
เขาฆ่าแล้วฆ่าเลยเหรอฆ่าเลยเหรอ
ไอ้ไพร
วะ
มึงจำคำของกูแสงคำเมืองไว้
พี่เพิร์ด
ถ้ามึงไม่ปล่อยพ่อกู
ไหวหรือเปล่า
ด่าของกูแสงคำเมืองจะขอเปื้อนเลือดมึงเป็นคนแรก
อ๋อ
ส่วนคนที่สองคือพ่อของมึงคุณวิชัย
เฮ้ยไอ้ชาติชั่วพี่เพิร์ด ระวังตัว
ขี่ม้านะครับนี่ครับ ต่อสู้กันแล้วช่วงนี้
พี่เพิร์ดระวังนะ
พี่ไพร พี่ไพรช่วยด้วย
ไอ้ พี่เพิร์ดมาดิ ไอ้เร็ว
เอาแล้ว
พี่เพลิน พี่บิดา ไอ้กล้วยเราไป ไอ้กล้วยเราไป
นี่
บอกให้เราไปไง หลบกูดิ อยากลองดีใช่ไหมเนี่ยจริงเข้ามา
ครับดูอาจตีขาครับนี่แล้วแย่งเอาม้าไปขี่ซะเองเลยครับ
อ้าว เฮ้
เอามาก็ขึ้นมา
โอ้ม้าเกิดอาการแล้วครับเอาเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไอ้กล้วย
เฮ้ย
พอถึงช่วงนี
กลับไปหาพ่อกันเร็ว
้ หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
เร็ว เฮ้ย พี่เพิร์ดเดี๋ยว